สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้นะครับผมก็มีข้อเสนอแนะนะครับ แล้วก็มีสิ่งมาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ สำหรับงานซ่อมนะครับ เวลาที่เราหาทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับจากซากบอร์ดพวกนี้นะเอาไว้ในงานซ่อมเนี่ย นะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ทรานซิสเตอร์บางชนิดเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะนำไปซ่อมกับวงจรต่างชนิดได้ นะครับ อย่างเช่นอะไรนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรานำทรานซิสเตอร์เนี่ยในพวกแล็ปท็อปพวกนี้ใช่ไหมอุปกรณ์รีไซเคิลเนี่ยหรือทรานซิสเตอร์ตัวเก่าเนี่ยไปซ่อมแล็ปท็อปตัวอื่นเนี่ยอันนั้นแบบนั้นได้ แต่ถ้างานเรานะครับเป็นงานซ่อมภาค power supply นะครับหรือภาคส่งกำลังขั้นสูง นะครับ เช่นเครื่องเชื่อมนะครับ power supply นะครับ เครื่อง dot นะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเวลาที่เขาทำงานเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้กำลังการขยาย นะครับกำลังการขยาย สูงนะครับหมายความว่าเขาจะต้องมีอัตราการขยายของกระแสได้สูง นะครับกระแสสามารถผ่านได้สูงประมาณหนึ่ง นะครับ มันถึงจะทนนะครับมันจะทำให้ MOSFET ชุดหลักเนี่ยหรือ ไอ จี บี ที ชุดหลักเนี่ย ไม่ได้รับความเสียหาย อยู่ในแล็ปท็อปเนี่ยอย่างตัวนี้รุ่นเก่ามากนะพวกนี้ก็ มันไม่เหมาะกับการซ่อมแล้วนะครับพวกนี้จะเป็น แล็ปท็อป Pentium โฟร์ นะครับ Socket สี่เจ็ดแปด นะครับ Socket สี่เจ็ดแปด นะครับ Pentium โฟร์ เนี่ย พวกนี้นะครับไม่ว่าเราจะซ่อมยังไงนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะเอามาตอบโจทย์แล้วในปัจจุบัน นะครับเพราะว่ามันเก่าเกินไปนะครับแต่ถ้าประมาณแล็ปท็อปประมาณสิบปีเนี่ยอันนี้เร็วอยู่มันตกยุคแล้วนะครับเราก็ต้องยอมจำนน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างเนี่ย บางครั้งนะครับเราก็ต้องยอมจำนนนะครับที่จะไม่ซ่อมนะครับเพราะว่า มันตกยุคไปแล้วนะครับมันช้าแล้ว แต่เรายังสามารถที่จะหาประโยชน์จากมันได้นะครับนั่นคืออะไรนะครับก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างเช่นตัว capacitor นะครับตัว capacitor แบบ เอส เอ็ม ดี นะครับแบบเทนทาลัมนะครับ แล้วก็จะมีตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานอ่ะตัวเล็กๆนะครับตัวเท่ามดดำเนี่ยนะ เนี่ย เห็นไหม นะครับ ตัวต้านทานที่อยู่ข้างๆ integrated circuit พวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวต้านทาน ที่ใช้ในการ pull up pull down นะครับ เราก็สามารถเอาไว้ซ่อมเมนบอร์ดที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้ นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหา เพื่อให้ประหยัดต้นทุนช่าง นะครับบางอย่างเนี่ยมันก็มีมูลค่านะถ้าเราไปซื้อมาใหม่เนี่ย เขาก็คิดเป็นพันละประมาณเท่าไหร่ พันละร้อยอ่ะนะครับอย่างเช่นตัวต้านทานตัวเล็กตัวเนี้ย พันละร้อยเนี่ย เขาไม่ได้ขายแบ่งแยกหนึ่งตัวนะ หรือสิบตัวนะเขาขายบางทีเขาขายทีละห้าร้อยตัว เราก็ต้องยอมจำนน ซื้อมานะครับแบบห้าร้อยตัวได้สเปคเดียวกันแบบเนี้ย นะครับนึกภาพออกไหม นะครับ ของบางอย่างเนี่ยนะครับ ผมเองเป็นช่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมก็ต้องยอมรับสภาพไปเลยว่า เราก็หาอุปกรณ์พวกนี้แหละนะครับ เพราะว่า ถามจริงมันทนไหมมันทนนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ทน เพราะว่าเราซ่อมเรารู้จุดเสียไง เราก็สามารถที่จะเอาตัว R ไปใส่ได้ ต่อให้ R ตัวนั้นมันขาดเนี่ย หรือแม้กระทั่ง เครื่องถ้าลูกค้าเขาเสียมาซ้ำเนี่ย เราก็ซ่อมต่อได้ แต่สำหรับงานซ่อมที่ผมทำอยู่นะครับ ส่วนมากซ่อมแล้วก็ซ่อมเลยนะ ก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ ก็ คือพูดง่ายๆคือ มันยังไม่มีปัญหาอะไรที่เกิดจากการนำอะไหล่รีไซเคิลไปใช้งานนะครับ อย่างเช่นตัวต้านทาน นะครับ ตัว C C แบบ เอส เอ็ม ดี นะครับ C Ceramic นะครับ C Tantalum พวกนี้นะครับ ก็ยังไม่เกิดปัญหานะครับ แต่ในบางวงจรนะครับ อย่างเช่น การซ่อมภาค power supply เนี่ยนะครับ เหมือนคลิปที่ก่อนหน้านี้ไปนะ ที่เกี่ยวกับ การซ่อม power supply ที่ว่าการซ่อมอย่างไรถ้า MOSFET ระเบิดนั่นแหละนะครับ มันก็จะเกี่ยวโยงกันหมดเลย คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเสริมคลิปแยกนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนั้นก็จะเก็บตกให้อีกนะครับ เก็บตกให้นะครับ พอดีผมเพิ่งสั่งตัว ทรานซิสเตอร์แบบ เอส เอ็ม ดี มานะครับทำไมผมต้องสั่ง ทรานซิสเตอร์ชุดใหม่เข้ามาซ่อม power supply นะครับทำไมผมไม่ใช้ทรานซิสเตอร์ที่เกิดจากซากบอร์ดพวกนี้ซึ่งผมมีมากเลยนะครับ คอมพิวเตอร์ลูกค้าอย่างเช่นพวก Pentium โฟร์ Pentium สาม นะครับ Celeron เนี่ยมันเก่าหมดแล้ว นะครับ ลูกค้าบางคนเขาก็เอามาให้เลยนะครับ บางคนก็เอามาทิ้งไว้ บอกว่าช่างทำอะไรได้ก็ทำอะไรอย่างนี้ ผมก็บอกว่ามันซ่อมไม่ได้นะ เพราะว่ามันเก่าแล้วมันตกยุคแล้วนะ ถ้าเราซ่อมขึ้นมาเนี่ยมันก็ลงได้แค่ Windows เอ็กซ์ พี นะครับ Windows เอ็กซ์ พี เนี่ย มันก็เข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเขากีดกันกันหมดแล้วนะครับ ขั้นต่ำจะต้องเป็น Windows เจ็ด ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ สาเหตุหลักๆก็คือทำไมผมถึงไม่เอาทรานซิสเตอร์ของแล็ปท็อป หรือทรานซิสเตอร์ที่เกิดจากเนี่ยพวกโมเด็มเนี่ยรุ่นเก่าๆ ทรานซิสเตอร์ที่เกิดจาก โมเด็มรุ่นเก่าๆเนี่ยพวกนี้ก็มีทรานซิสเตอร์หลายตัวนะ นะผมแกะได้ก็ สี่ห้า ตัวเลยนะครับอ่าที่ผมแกะมาแล้วก็เป็นตัวนี้นะ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้เป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ รหัส หนึ่ง เอ นะครับ หนึ่ง เอ เนี่ยเห็นไหม ผมก็จะเขียนบอกว่า maximum voltage นะครับ ขา C ที่เขารับได้เนี่ย ก็คือ สี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วนกระแส ไอ ซี เนี่ยที่เขาไหลได้เนี่ย maximum นะ ก็คือ สองร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง นี่แหละครับสาเหตุที่ผมต้องสั่งทรานซิสเตอร์ เพื่อมาซ่อมชุด power ใหม่ เพราะอะไรครับ เราไม่สามารถที่จะนำทรานซิสเตอร์รีไซเคิลจากซากบอร์ดแล็ปท็อปหรือจากโมเด็มพวกนี้นะครับ ไปซ่อมชุด power supply ได้ ไปซ่อมชุด เครื่องเชื่อมได้ อนาคตนะ อนาคต อนาคตอาจจะมีซ่อมเครื่องเชื่อมนะครับ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีงานซ่อม grid tie เข้ามาแล้วนะครับผมผมรับมาอยู่สอง job นะครับแต่ว่า พอดีลูกค้าไม่เร่งผมบอกว่าขอเวลาศึกษาหน่อยนะครับเพราะว่า grid tie เนี่ยผมไม่เคยซ่อมแต่ถ้าเป็น ยู พี เอส นะครับหรืออินเวอร์เตอร์เนี่ยผมสามารถสับให้ได้เลยนะครับพอ grid tie เนี่ยผมก็ต้องมาทำความเข้าใจนิดนึง จริงๆเนี่ยนะครับผมพยายามที่จะเรียนรู้นะครับเพื่อ ที่จะทลายจุดข้อสงสัยของผมทั้งหมดในชาตินี้นะครับชั่วชีวิตนี้ของผมนะ ชั่วชีวิตนี้ของผมนะผมตั้งปณิธานไว้แล้วนะครับตั้งแต่ ที่ผมทำ YouTube หรือตั้งแต่ผมเปิดร้านซ่อมคอมมาเนี่ยนะครับ ผมจะทลายจุดข้อสงสัยเกี่ยวกับเทคโนโลยี ที่ผมสงสัยอยู่ทั้งหมด หรือเกือบทั้งหมดในชาตินี้นะในตัวผมเองเนี่ยนี่คือปณิธานของผมนะครับแล้วผมก็จะส่งต่อไว้ให้คนรุ่นหลังนะครับได้ศึกษาต่อส่งต่อไว้ให้คนไทยนะครับได้ศึกษาต่อนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกหลานนะครับที่จะเติบโตขึ้นมาในอนาคต นะครับเขาจะได้มีแหล่งเรียนรู้นะครับโดยที่ จะได้ไม่ต้องเดินทางนะครับไปศึกษาที่ต่างประเทศนะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่เลย เรียนที่หัวไร่ปลายนาก็ได้เพราะว่าในอนาคตนะครับอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงทุกหมู่บ้านแล้วซึ่งตอนนี้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกหมู่บ้านแล้วนะครับหรือเกือบจะทุกหมู่บ้านแล้วอ่ะมาเข้าประเด็นกันนะครับ สาเหตุที่เราไม่สามารถนำทรานซิสเตอร์นะครับจากซากบอร์ดแล็ปท็อปเนี่ย ไปซ่อมชุด power supply หรือ ชุดส่งกำลังเครื่องเชื่อมได้ หรือชุดส่งกำลังที่มีขั้นสูงได้เนี่ย นั่นเพราะว่ากระแส maximum เนี่ยมันไม่พอ นะครับเห็นไหม หนึ่ง เอ เป็น เอ พี เอ็น maximum voltage เนี่ยสี่สิบโวลต์อันนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอก นะครับ maximum voltage สี่สิบโวลต์เนี่ยเพราะว่าภาคขยายเนี่ยจะดึงไฟประมาณสัก สิบหกถึงยี่สิบสี่ โวลต์ มาช่วยขยายสัญญาณเพื่อให้มีกระแสที่เข้มข้นขึ้น นะครับเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้มี แรงดันพันเนี่ยสูงถึงยี่สิบสี่โวลต์สูงถึงสิบหกโวลต์นะครับทรานซิสเตอร์พวกนี้ จึงรับแรงดันไฟ maximum อยู่ที่สี่สิบโวลต์อันนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ตัวนี้ครับคือปัญหา นะครับกระแส กระแส ที่มันจะผ่านได้หรือกระแส maximum เนี่ย หนึ่ง เอ เนี่ยนะครับ รหัส หนึ่ง เอ เนี่ยผ่านได้ maximum เนี่ยก็คือสองร้อยมิลลิแอมเท่านั้นเอง สองร้อยมิลลิแอมเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหมายความว่า สมมุติว่าเราอ่าสมมุติว่า input เข้ามายี่สิบสี่โวลต์เนี่ย การที่เราจะทำให้ ไฟยี่สิบสี่โวลต์กลายเป็นศูนย์โวลต์ได้นะครับก็หมายถึงว่าเป็นการขยายสัญญาณของ ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนั้นน่ะจะต้อง กินกระแสที่ผ่านยี่สิบสี่โวลต์มาเนี่ย กินกระแสไปทั้งหมดเลยมันถึงจะกระแสจะเหลือศูนย์โวลต์ นะครับแรงดันพันจะต้องมีศูนย์โวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ศูนย์โวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ศูนย์โวลต์ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยสลับกัน นะครับทรานซิสเตอร์ก็จะปิดเปิด ด้วยแรงดัน bias ประมาณหนึ่งโวลต์ห้าโวลต์อะไรก็แล้วแต่เขา กระแสเนี่ยมันจะต้องถูกกินมาทั้งหมดเลย แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์มันถึงจะเหลือ ศูนย์ โวลต์ นึกภาพตามนะ กฎข้อหนึ่งของทรานซิสเตอร์ หรือกฎข้อหนึ่งของกระแสกับแรงดันนะครับ ที่เราจะต้องจำไว้เลยนะครับ การที่เราจะทำให้แรงดันเหลือศูนย์ได้ เราจะต้องทำให้กระแสตรงนั้นหมดไปนะครับ การที่หมดไปคือเอาไปใช้หรือเอาไปลงกาวซะ มันถึงจะเหลือศูนย์โวลต์ได้ นึกภาพตามนะ ถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ค่า maximum เขากินกระแสสูงสุดได้แค่ สองร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง ถ้ากระแสตรงนั้น มันมาเกิน สองร้อย สมมุติว่ากระแสตรงนั้นมันมาได้ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนั้นน่ะจะไม่สามารถกินกระแสอีก หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ลงมาได้ หรืออาจจะกินได้ก็ได้ แต่อาจจะ peak ทรานซิสเตอร์ก็จะระเบิดไปเลย นะครับ มันจึงทำให้ สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยหรือสัญญาณภาคขยาย หรือชุด MOSFET ชุดขยายกำลังเนี่ยนะครับผิดเพี้ยน ก็อาจจะทำให้ ไอ จี บี ที ชุดหลัก หรือ MOSFET ชุดหลัก หรือ Transistor Drive ชุดหลัก ระเบิดได้เลย นะครับนะ นึกภาพตามผมนะ จุดตรงนี้นะครับ รีฟังหลายๆรอบว่าผมพูดว่าอะไรหมายถึงอะไร นะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยเขามีอัตราขยายนะครับ อัตราขยายหรืออัตราเบต้าเนี่ยนะครับ ตัวนี้ขยายได้สูงสุดนะครับ maximum เนี่ย ไม่ว่าจะป้อนกระแสมาเท่าไหร่ก็ช่างป้อนมาหนึ่งมิลลิแอมป์มันจะขยายได้สูงสุด สองร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง ถ้าเรานำ หนึ่ง เอ เนี่ยนะครับไปใช้กับทรานซิสเตอร์ไดที่เป็นในเครื่องเชื่อมหรือ power supply หรือ switching MOSFET ชุดหลักจะระเบิดเลยนะครับ มีความเป็นไปได้สูงจะระเบิดมาก ตัวนี้ก็คือสิ่งที่ผมแยกมาแล้วนะ จากซากบอร์ดพวกนี้ก็จะมีพวกทรานซิสเตอร์นะครับ มี ไดโอดนะครับ แอล สี่สิบสอง เนี่ยนะครับเป็น เป็นไดโอดแบบสองทางนะครับ แล้วก็จะมี เค แอล สาม นะครับ ก็จะเป็น ไดโอดเหมือนกันนะครับ แบบไดโอดแบบสองทาง นะครับ แล้วก็จะมี จี ยี่สิบเก้า นะครับ จี ยี่สิบเก้า เป็น N channel MOSFET นะครับ แล้วก็จะมี สอง เอ เนี่ยครับ สอง เอ เนี่ย สอง เอ เป็น พี เอ็น พี เห็นไหม เมื่อกี้ หนึ่ง เอ นะ หนึ่ง เอ สองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สอง เอ เนี่ยนะครับ ก็เป็น พี เอ็น พี ก็ทำให้กระแสไหลสูงสุดได้ สองร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับ มันต่ำเกินไป ถ้าเรานำ หนึ่ง เอ กับ สอง เอ เนี่ยประกบคู่กันไปเป็นทรานซิสเตอร์ไดให้ในเครื่องเชื่อมหรือให้ในชุดขยายกำลัง power supply เนี่ย นะครับ ก็อาจจะทำให้ MOSFET ชุดหลักระเบิดได้เหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้จบไปนะครับ เราไม่เอานะ อ่ะ ออกไปก่อนนะครับ ออกไปละนะครับ อ่ะ ผมสั่งมาใหม่นะครับ นี่ นะครับ บี ซี แปดหนึ่งเจ็ด นะ นี่ผมสั่งมาพันตัวเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะยืนที่ตัวนี้เป็นหลักนะครับเนี่ย ผมสั่งมาพันตัวเลยนะ จากเว็บจีนเลยนะ จริงๆ สเปค พี เอ็น พี กับ เอ็น พี เอ็น เนี่ย ถ้า แปดหนึ่งเจ็ด เนี่ยนะครับ กับ แปดศูนย์เจ็ด เนี่ยนะครับ สเปค ไอ ซี มันเท่ากันนะครับ สเปค ไอ ซี มันเท่ากันนะ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างเป็น พี เอ็น พี แล้วกันนะ จะได้เข้าใจ พี เอ็น พี ไปด้วยนะครับ อ่ะรหัสเขาเนี่ยนะครับก็คือ ห้า เอ นะครับ ห้า เอ เราก็อาจจะเขียนไว้นะครับอ่ะ ห้า เอ นะครับเขียนไว้ให้เขานิดนึงเราจะได้รู้นะครับแล้วก็ จะได้จำไปนะครับเป็นแต่ละตัว ห้า เอ พี เอ็น พี บี ซี แปดศูนย์เจ็ด นะ ห้า เอ นะครับอ่ะไปที่หน้าจอเลยนะครับ อ่า ห้า เอ นะ บี ซี แปดศูนย์เจ็ด นะครับตัวนี้นะเป็น อ่า พี เอ็น พี transistor นะครับเป็น พี เอ็น พี transistor High current นะครับ max นะ ห้าร้อย เห็นไหมมันก็ยังมากกว่ามากกว่า สอง เอ เมื่อกี้นะครับ ก็ยังมากกว่า สอง เอ เมื่อกี้อีกนะครับ มากกว่า หนึ่ง เอ หรือ สอง เอ เมื่อกี้นะครับ ห้าร้อย เนี่ยนะครับถ้าเรานำมาขยายชุด power นะครับหรือชุดส่งกำลังที่จะได้ MOSFET เนี่ยนะครับมันก็เพียงพอนะครับมันก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถามว่ายังน้อยอยู่ไหมถ้าหาได้มากกว่านี้ได้ก็ถือว่าดีนะครับแปดร้อย เก้าร้อย มิลลิแอมก็ดีแต่เราดูจากตัวนี้ครับ ขนาดนะตัวนี้เป็นแบบซอสสองสาม แบบซอสสองสามนะมันเล็กๆเองไหมฮะ เพราะฉะนั้นกระแสผ่านประมาณห้าร้อยมิลลิแอมเนี่ยนะครับก็ถือว่า ถือว่าสัมพันธ์กันนะครับมันถือว่าสัมพันธ์แล้วนะครับ อ่ะเราก็ดูจากขนาดเขาด้วยนะครับ อ่ะตัวนี้ผมได้กระแสมาแล้วผมได้ห้าร้อยมิลลิแอมแล้วนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ บี ซี แปดศูนย์เจ็ด เนี่ยนะครับคู่กับ บี ซี แปดหนึ่งเจ็ด นะครับในการช่วยเป็นทรานซิสเตอร์ไดชุดส่งกำลังในการซ่อมงานในเกือบทุกๆงานที่ผมจะทำนะครับถ้าเกี่ยวกับซ่อมเกี่ยวกับระบบขยายกำลังนะ นะครับไม่ว่าอนาคตนะอาจจะมีเครื่องเชื่อมนะครับแต่ตอนนี้นะครับงานสเกลผมยังไม่มีนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเครื่องเชื่อมเนี่ยมันหนักครับแล้วก็ ขนส่งไกลนะครับ ถ้าถ้าซ่อมเนี่ยกลัวงานไม่จบนะครับมันจะพังได้นะครับก็ ก็คงจะแชร์เป็นความรู้ไปดีกว่านะครับแล้วก็ ผมคิดว่า ผมจะไม่รวมศูนย์นะผมจะไม่รวมศูนย์ว่า แหล่งวิชาจะต้องมาที่เราเท่านั้นนะครับแหล่งวิชาไม่จำเป็นต้องมาที่ผมนะครับ ผมก็จะกระจายความรู้ให้เพื่อนๆไปนะครับในขณะเดียวกันผมก็จะเรียนรู้กับเพื่อนๆไปด้วย นะครับแล้วผมก็จะกระจายความรู้ไปให้เลยนะครับหมายความว่า เราจะ กระจายความรู้ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับมีความรู้เป็นช่าง แล้วก็กระจายความรู้ให้ช่างก็มีความรู้ไปอัปเกรดแล้วต่อยอดของตัวเอง ผมจะไม่พยายามที่จะเอางานทุกอย่างมากระจุกที่ผมเพื่อรวมศูนย์นะครับ โอเคผมอาจจะซ่อมได้ผมอาจจะได้เงินก็จริงแต่ ในจุดตอนนี้ณเวลาเนี้ยผมไม่สามารถที่จะซ่อมได้ปริมาณมาก นะครับหมายความว่าอะไรผมมีภารกิจหลายอย่างนะครับ ครอบครัวนะครับต้องเดินทางโน่นนี่นั่นนะครับเลี้ยงลูกทำการเกษตรนะครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้ทำ YouTube นะครับพวกนี้ผม ผมสเกลใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้น งานที่ผมซ่อมวงจรอะไรแบบนี้นะครับถามว่า จริงๆถ้าเอามาวางให้ผมซ่อมและให้ผมเวลาศึกษาผมซ่อมได้ นะครับถ้ามีอะไรนะ แต่ถ้างานเยอะเกินไปครับ มันจะทำให้เวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ย น้อยลงนะครับ แล้วก็จะทำให้เวลาที่ ผมจะได้ศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆ หรือจะทำอุปกรณ์อะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย นะครับ มันทำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้อง คัตออฟการซ่อมงานระยะไกล แต่ถ้าใครอยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้ผมนะครับ กรุงเทพนะ ถ้าวิ่งมาได้ก็วิ่งมา ถ้าส่งมาได้ก็ส่งมา บางครั้งถ้ารอได้ ถ้ารองานได้ก็รอ นะครับ แต่คุณจะต้องไม่รีบแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองนะ โอเค เรามาดูสเปค แปดหนึ่งเจ็ด กันนะครับ อ่า แปดศูนย์เจ็ด นะครับ ผมได้ละ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ maximum voltage ที่เขารับได้ สี่สิบห้า โวลต์ ตัวนี้แหละ ผมจะยืนตัวนี้นะครับ เป็นตัวซ่อมชุด power ของผมเลยนะครับ ในการซ่อม power supply ชุดส่งกำลังอะไรทั้งทั้งหลายแหละนะครับ ชุด อ่า switching นะครับ พวกนั้นนะ อ่ะ เราก็ไปอ่านรายละเอียดดู data sheet นิดนึงนะครับ เผื่อเขามีอะไรที่ เราอยากจะรู้ได้นะครับ เนี่ย พี เอ็น พี นะ สเปคทุกอย่างเนี่ยจะติดลบหมด มันมีความหมายนะ อย่าไปมองเครื่องหมายติดลบนะครับ อย่าไปมองเครื่องหมายติดลบ ถ้ามองเครื่องหมายติดลบเนี่ย นะครับ มือใหม่จะงงมาก อย่าไปมองเครื่องหมายติดลบ ถ้ามองว่าไม่มีเครื่องหมายติดลบมันก็คือ ห้าสิบ โวลต์ เนี่ย มันหมายถึงอะไร นั่นหมายความว่า ทรานซิสเตอร์แบบ พี เอ็น พี นะ ตัวนี้นะ พี เอ็น พี นะ แล้วเราก็ท่องจำไว้ พี เอ็น พี ทรานซิสเตอร์ นะครับ กระแส E จะไหลไป C เมื่อมีไฟมารอนะครับ ที่ขา E นะครับ กระแสขา B จะมีทันที แล้วก็มีอัตโนมัติเลย นะครับ กระแสสูงเท่าแหล่งจ่าย คำว่าแหล่งจ่ายเนี่ยนะครับ ของทรานซิสเตอร์เนี่ยไม่ได้หมายถึงแหล่งไฟเข้ามาไกลเลยนะครับ แต่หมายถึงแค่ ตรงขา E นั่นแหละนะถือว่าเป็นแหล่งจ่ายนะครับ ถ้าไฟอะไรก็ช่างมาแตะที่ขา E ก็ถือว่าเป็นแหล่งจ่ายที่ขา E แล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้กระแส ไอ ซี เนี่ยนะครับเขาบอกว่าติดลบหมายความว่าอะไรนะครับ บางครั้งเราไปเราอาจจะตีความผิด นะครับ เราบอกว่าเออมันจะต้องติดลบห้าร้อยอะไรแบบนี้จริงๆไม่ใช่ ให้เรากลับความหมายใหม่นะครับทำความเข้าใจใหม่นะ กระแสสามารถส่งผ่านจาก ขา E ไปขา C นะครับ จะได้ไม่เกินห้าร้อยมิลลิแอมป์อย่าไปมองเครื่องหมายติดลบนะ กระแสขา E เนี่ยจะมาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันจะไหลไป C ได้ไม่เกินห้าร้อยมิลลิแอมป์ ถ้าเกินห้าร้อยมิลลิแอมป์ ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนั้นจะร้อนแล้วก็อาจจะช็อตได้นะครับ หรือขาดได้หรือพังได้ นะครับ นี่แหละคือความหมายนะครับ กระแส ไอ ซี นะครับ หมายความว่ากระแสจาก E เนี่ยไป C พี เอ็น พี นะ นะครับ นี่คือความหมายเขานะครับ มาดูกระแส ไอ บี บ้างนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เขา peak นะ peak กระแส ไอ บี จะไหลได้สูงสุด สองร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง เพราะว่าทรานซิสเตอร์มีอัตราขยายไง นะครับเขาเขาไหลแค่หนึ่งมิลลิแอมป์เขาก็ได้กระแสตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเขาสามารถไหลได้สูงสุดแค่นี้แต่ว่าจริงๆเราไม่ควรจะให้เขาไหลได้สูงขนาดนี้นะครับไหลแค่ห้ามิลลิแอมป์สิบมิลลิแอมป์เนี่ยกระแส ไอ ซี ก็พุ่งแล้วนะครับประมาณนั้นนะ อ่ะนี่คือเทคนิคนะครับในการเลือกทรานซิสเตอร์นะครับเพื่อใช้ในงานซ่อมชุด power นะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าแบบ ที โอ เก้าสอง นะครับ แบบ ที โอ เก้าสอง ก็เหมือนกันนะ ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยก็คือ บี ซี สามสองแปด นะครับตัวนี้นะ บี ซี สามสองแปด นะอ่ะโอเคนะครับ วิธีการเลือกนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ร้านไหนที่ขายของดีๆนะครับแล้วก็ เนี่ยอันนี้ก็คือใหม่แล้วเราซื้อมาแล้วก็ดูด้วยตาก็ได้อันนี้ก็คือใหม่และใหม่เอี่ยมเลย เขาก็ไม่มีอะไรหรอกครับนอกนอกจากเบอร์ให้นะครับตอนนี้นะ บี ซี สามสองแปด นะอ่ะ บี ซี สามสองแปด เราก็ไปดูนะครับ บี ซี สามสองเจ็ดสองแปด นะครับนี่ นะครับ ทรานซิสเตอร์ ตัวที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตัวนี้นะ ก็จะทนกระแสได้สูงขึ้นนะครับเกือบจนถึงหนึ่งแอมป์เลย นะครับแต่ถามว่าหนึ่งแอมป์ก็เยอะนะถ้าเทียบกับทรานซิสเตอร์ตัวเล็กตัวนี้นะครับเวลาใช้เราก็ไม่ควรจะให้เขาชิด นะครับไม่ให้เขาชิดหนึ่งแอมป์นะครับอ่าโอเค เนี่ย พี เอ็น พี นะ บี ซี สามสองแปด นะ เนี่ยกระแส ไอ ซี max ได้ แปดร้อยมิลลิแอมป์นะครับถือว่าดีเป็นกระแสที่สวยนะครับเขารับได้สูงสุดแปดร้อยนะครับแต่เวลาเขาขยายกำลังจริงๆหรือเวลาเขาจะกินกระแสลงกาวจริงๆนะครับเพื่อให้แรงดันตรงนั้นเหลือศูนย์ นะครับ อ่านึกภาพไหมพอแรงดันเหลือศูนย์มันจะเกิดอ่า high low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  นะเขาเรียกว่าการขยายกำลัง อ่าแบบ ที โอ เก้าสอง นะครับหรือขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงตัวนี้เราจะเห็นได้เยอะนะครับในภาคแผงตั้งชุดขยายกำลังของ เครื่องเชื่อมนะครับแล้วก็ power supply บางรุ่นนะครับ ก็อาจจะมีทรานซิสเตอร์พวกนี้เป็นการไดนะครับ เพื่อสร้างเป็น full bridge half bridge นะครับเพื่อส่วนมากจะเป็น full bridge นะครับ ถ้ามีทรานซิสเตอร์ไดสี่ตัวเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็น full bridge switching นะครับประมาณนั้นนะ นะครับถ้า half bridge ก็อาจจะมีแค่สองตัวนะครับสองตัวเนี่ยก็เป็น half bridge ได้ นะครับตัวเดียวได้ไหมตัวเดียวก็เป็นหนึ่งบิตไงนะครับหนึ่งบิตก็ทำได้นะครับสองตัวก็ทำได้นะครับ หนึ่งตัว เอ็น พี เอ็น ตัวเดียวทำได้ไหมขยายกำลังขยายได้ ผมก็สั่งมาเป็นพันตัวเลยนะเอาไว้ซ่อมชุดงานของผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการขนส่งครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันใช้เวลาประมาณเกือบเดือนนะครับเกือบเดือนนะในบางเจ้านะครับ ผมสั่งทีผมสั่งมาเยอะเลยนะครับคิดว่าน่าจะจบนะ ใช้ได้ทุกงานนะครับสั่งครั้งเดียวใช้ได้ทุกงานนะครับ บี ซี สามสองแปด นะครับแล้วก็ เอ็น พี เอ็น ก็เป็น บี ซี สามสามแปด นะครับสามสามแปด เป็น เอ็น พี เอ็น พี เอ็น พี ก็สามสองแปดนะครับ บี ซี นะตระกูล บี ซี นะครับมันมีหลายค่ายนะครับ คราวนี้มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับได้ถามมาว่า พี่ครับ เบอร์นี้เบอร์นี้ใช้อะไรแทนนะครับนี่เลยนะครับก็น่าจะตอบโจทย์ได้ นะครับไม่มีเบอร์แทนนะครับ ทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับหรือ MOSFET เนี่ย ให้เราใส่ตรงไปเลยนะครับเวลาเราหาถ้าหาได้ให้ใส่ตรง ถ้าหาไม่ได้ให้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ให้ maximum voltage หรือ maximum current หรือกระแสสูงสุดหรือแรงดันสูงสุดที่เขาทำได้เนี่ยให้สูงกว่าค่าเดิมไว้ก่อนหรือให้เท่ากับค่าเดิมห้ามน้อยลงกว่าเดิมนะครับห้ามเด็ดขาดเลยห้ามใช้ค่าต่ำกว่าเดิมนะครับ MOSFET ตัวนั้นจะทำงานหนักแล้วก็ช็อตได้จะทำให้งานลุกลามบานปลายไม่จบนะครับอันนี้ก็คือสูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆของการคิดเรื่องเบอร์แทนเราไม่ต้องไปจำเรื่องเบอร์แทนอย่าเอาสมองของเราเนี่ยไปจำเรื่องอะไรจุกจิกนะครับพยายามจำในภาพใหญ่จำสเกลใหญ่ไว้ก่อนนะครับอย่าไปจำยี่ห้อนะครับดูหน้างานไปเลยเอาเราแกะออกมาเป็นอ่าตระกูลอะไรอะ เมกาชิปอ่าเมกาชิปใช่ไหมอ่าเราก็หาค่ายของเมกาชิปอ่าเป็นค่ายของอ่าตัวนี้ที่เขาใช้มาตัวเดิมเนี่ยเป็นของแฟร์ชายใช่ไหม แฟร์ชายก็หาค่ายแฟร์ชายเลยนะครับเป็นของ เอส ที Semiconductor ใช่ไหม เป็นของ เอส ที Semiconductor ก็ใช้ของ เอส ที ไปเลยใช้เบอร์เดิมก็ได้หรือจะใช้เบอร์ที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้ แต่ประสิทธิภาพไม่ต่ำกว่าแน่นอนนี่คือลักษณะการหาเบอร์แทน อย่าไปจำเรื่องเบอร์จำหน้างานไปเลย ถ้าเราสามารถสั่งมาเผื่อได้นะครับเป็นร้อยเป็นพันตัวได้สำหรับทุกงานได้ ถ้าเราหาได้แบบลงตัวแล้วมันก็จะดีมากนะครับมันก็ประหยัดต้นทุนนะครับสำหรับการเป็นช่างนะครับประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดินทางมาถึง ห้าพัน Subscribe นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจนะครับ ที่มีผู้ให้ความสนใจแล้วก็ยังเห็นยังเห็นความสำคัญหรือยังเห็นความรู้ที่เราพยายามทำลงไปนะครับผมเองก็เป็นช่องเล็กๆนะครับเกิดใหม่นะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ